สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Am Sun Story ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ปัญหาโลกแตกเรื่องเงินเงินทองทอง คลิปนี้จะเป็นเรื่องที่ 2 ค่ะ โอนเงินปลายทางไม่ได้รับเงินนะคะจะเป็นทั้งกรณีโอนผ่านตู้ ATM Internet Banking หรือแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ ทั้ง 3 อย่างนี้จะเป็น process เดียวกันนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 3 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 โอนเงินภายในธนาคาร โอนเงินภายในธนาคารก็คือบัญชีต้นทางและบัญชีปลายทางเป็นธนาคารเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ call center จะตรวจสอบง่ายมากเลย เพราะว่า จะเห็นทั้งข้อมูลของต้นทางและปลายทาง ก็คือเห็นว่าต้นทางออกจริง และปลายทางไม่ได้รับเงินจริงนะคะ มันจะมี transaction ให้เห็นอยู่แล้ว ทีนี้ทำไมถึงชอบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจังเลย ต้องแจ้งก่อนว่า เนื่องจากว่าในส่วนของการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ ทุกๆ สิ้นเดือนวันที่ 30 หรือว่า 31 1 หรือ 2 ระบบจะล่มเป็นประจำ เนื่องจากมีคนทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อให้ระบบธนาคารจะเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าเกิดมีคนทำธุรกรรมเยอะเขาก็มีโอกาสล่มได้ค่ะ ดังนั้นโดยทั่วไปถ้าเป็นกรณีโอนเงินภายในธนาคารนะคะ ระบบจะ reimburse ให้อยู่แล้วค่ะทำไมแสงชอบพูดคำว่า reimburse reimburse คืออะไร reimburse คือการปรับปรุงรายการโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 เป็น โอนเงินต่างธนาคารค่ะ โอนเงินต่างธนาคารย้อนกลับไปคลิปที่แล้วก็จะมีเรื่องของ ORFT เข้ามาเกี่ยวข้อง ORFT นะคะจะเป็นระบบเชื่อมต่อของแบงก์ชาติ ที่เป็นการทำธุรกรรมการโอนเงินระหว่างธนาคาร ดังนั้นมันสามารถขัดข้องได้ไม่ว่าจะเป็นต้นทาง ปลายทางหรือระบบกลางของแบงก์ชาตินะคะ เมื่อไรก็ตามที่เป็นกรณีระบบล่มไม่ต้องกังวลใจนะคะ เงินมันจะเขาเรียกว่าเงินมันจะมีการปรับปรุงการทำรายการให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เวลาปรับปรุงการทำรายการเงินจะไม่ได้เข้าไปกลับไปที่ต้นทางค่ะ เงินจะโอนไปยังบัญชีปลายทางเลย กรณีการแจ้งเรื่องนะคะ จะต้องเป็นบัญชีต้นทาง เจ้าของบัญชีต้นทางแจ้งกับธนาคารต้นทางค่ะ เพราะว่าจะเห็นรายการเงินตัดออกจากบัญชี แต่เวลาที่แสงรับสายตอนที่แสงเป็น call center นะ จะชอบเจอปัญหาที่ ผู้รับเงินปลายทางนะคะ บัญชีปลายทางเนี่ย ชอบโทรมาแบบว่าเนี่ยเขาโอนเงินเข้าบัญชีฉัน ฉันไม่ได้รับเงิน เพราะอะไรก็ต้นทางเขาตัดออกแล้ว เราก็แจ้งปัญหาไปแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ดำเนินการแบบนี้ ไม่ยอมไม่ยอมเลย จะให้เราเป็นคนดึงเงินให้เดี๋ยวก่อนนะคะ อยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่า เราเป็นปลายทาง call center ก็จะเห็นได้เพียงแค่ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้า ดังนั้นเงินไม่เข้า เห็นว่าเงินไม่เข้าก็คือเงินไม่เข้าค่ะ ต้องย้อนกลับไปที่ต้นทางนะ ให้เขาไปแจ้งเรื่องนะคะว่า ปลายทางไม่ได้รับเงิน process ก็เหมือนกัน 3 แล้วแต่ธนาคารค่ะ บางธนาคารก็ 3-5 วันทำการ บางธนาคารก็จะแจ้ง 3-7 วันทำการ ทำไมถึงต้องแจ้งเป็นระยะเวลานี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ call center นะคะ จะเป็นผู้รับเรื่องรับปัญหาหลายเรื่องมาก ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกรณีโอนเงิน กดเงิน โอนผิด โอนอะไรไม่ใช่ เรารับทุกเรื่องนะคะ ทุกปัญหา เรามีหน้าที่รับเรื่องแล้วก็ประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆ ภายในธนาคารนะคะ หรือว่าเขาจะเรียกว่าหน่วยงานหลังบ้าน ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะไปดำเนินการค่ะ ธนาคารก็เลยมี pattern นะคะ ให้กับทาง call center ตอบค่ะว่าจะโดยประมาณนี้นะคะ ให้ตอบเป็น ข้อมูลกลางไว้ก่อนนะคะ ระยะเวลาอาจจะแจ้งไว้เผื่อนะ แต่โดยทั่วไปก็อาจจะได้รับเร็วขึ้น แต่มันจะมีบางเคสที่เป็นเคสหลุดจริงๆนะคะ อาจจะช้าช้าเหมือนที่แจ้ง หรืออาจจะช้ามากกว่าที่แจ้งก็สามารถโทรตามเรื่องได้นะคะ แล้วก็กรณีที่ 3 ค่ะ เป็นกรณีการโอนเงินพร้อมเพย์ต้องบอกเลยว่าพร้อมเพย์นี่คือเป็นอะไรที่ปวดหัวมาก ตอนรับสายคือปวดหัวจริงๆ ทำไมถึงปวดหัวเดี๋ยวมาเฉลยให้ฟัง แต่พูดถึงเรื่องกรณีโอนเงินและปลายทางไม่ได้รับเงินที่เป็นกรณีระบบล่มจริงๆก่อน ถ้าเป็นกรณีระบบล่ม หากว่าพร้อมเพย์นั้นเป็นธนาคารเดียวกันก็ไปที่กรณีที่ 1 เลยค่ะ เป็น ภายในโอนเงินภายในธนาคาร เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นโอนต่างธนาคารนะคะ ก็ไปเป็นกรณีที่ 2 นะคะ แต่มันจะมีเป็นกรณีพิเศษค่ะ โอนเงินพร้อมเพย์เดี๋ยวอธิบายเรื่องพร้อมเพย์ก่อนว่าพร้อมเพย์คืออะไร พร้อมเพย์นั้นนะคะจะเป็นบริการที่ทางรัฐบาลกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการรองรับการรับเงินของทางรัฐบาลภายในอนาคต แต่อันนี้เมื่อเป็นข้อมูลย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะ เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วพร้อมเพย์เป็นเรื่องที่ใหม่ แต่ณปัจจุบันไม่ใหม่แล้วเนาะ ตัวพร้อมเพย์เนี่ยสามารถผูกได้สูงสุดนะคะ 1 หมายเลขบัตรประชาชนบวก 3 เบอร์โทรศัพท์มือถือต่อ 1 บัญชีพร้อมเพย์ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเอาหมายเลขบัตรประชาชนบวก 3 เบอร์มือถือเนี่ยมาบวกกับบัญชีพร้อมเพย์นี้แล้ว คุณไม่สามารถนำข้อมูลนี้ไปผูกกับบัญชีพร้อมเพย์อื่นได้นะคะ แต่ คุณก็สามารถเลือกที่จะแบบผูก 1 ID ขอแทนเป็นหมายเลขบัตรประชาชนเป็น ID นะคะ แล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์แต่ละเบอร์ไปผูกกับบัญชีอื่นๆก็ได้ แต่มันผูกซ้ำไม่ได้นะ อย่างที่แจ้งไป ทีนี้ปัญหาที่บอกปัญหาโลกแตกคืออะไร ปัญหาโลกแตกก็คือ อย่างเช่น บางคนมีหลายบัญชี มีหลายเบอร์ แล้วก็กระจายผูกเลยจ้ะ กระจายผูกทุกๆเบอร์อะไรเงี้ย อย่างบางคนมี 10 เบอร์ ก็ผูก 10 บัญชี จำผิดเองจำสลับค่ะจำเบอร์จำบัญชีไปเรื่อยจำสลับ แล้วก็มาคิดว่ากลายเป็นว่าเราเป็นปลายทางที่ไม่ได้รับเงิน ทีนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีพร้อมเพย์นะคะ อยากจะให้ปลายทางนะคะ อย่าเพิ่งไปให้ต้นทางแจ้งเรื่องกับบัญชีธนาคารต้นทางของตัวเองนะ ให้ตัวเองไปตรวจสอบกับ ธนาคารที่ตัวเองมีทุกๆธนาคารก่อนว่าผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรกันแน่ call center เขาไม่สามารถบอกคุณได้นะว่าเบอร์บัญชีนี้คุณผูกกับพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนเลขที่อะไร เราจะบอกได้แค่เป็นหมายเลขผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์ค่ะ แต่อย่างเช่นเบอร์ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเบอร์ 089 ตึ๊ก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 อย่างเงี้ยก็บอกไม่ได้ เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ทาง call center ก็ต้อง save ข้อมูลให้กับลูกค้า ป้องกันข้อมูลของลูกค้าเพื่อความปลอดภัยของบัญชีธนาคารของคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้ พอ ถ้าสมมติว่าอย่างตรวจสอบไปแล้วว่าไม่ได้รับจริง ตรวจสอบทุกธนาคารแล้วว่าไม่รับจริงค่อยวนกลับไปที่ process แรกนะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นนะคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อย่างเช่นบางคนใช้งานเบอร์นี้อยู่ เคยใช้งานเบอร์นี้นะคะ แล้วก็เลิกใช้งานไป แต่ว่าก่อนตอนที่ใช้งานนะคะนำเอาเบอร์นี้ไปผูกพร้อมเพย์ไว้กับทางธนาคาร ไว้กับบัญชีธนาคาร แต่พอเลิกใช้เบอร์ไม่ได้ไปยกเลิกบัญชีพร้อมเพย์ทีนี้เวลาที่เบอร์ไม่มีการใช้งานนะคะค่ายโทรศัพท์มือถือค่ะเขาก็จะนำเบอร์มา reuse แล้วก็มีการขายเบอร์ใหม่ พอขายเบอร์ใหม่ คนที่ใช้เบอร์ใหม่ก็ใช้มาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีการผูกพร้อมเพย์แหละ แต่ว่าผูกกับอีกเบอร์อื่น แต่ด้วยความที่ตัวเองใช้เบอร์นี้เป็นประจำก็เลยคิดว่าเบอร์นี้ผูกบัญชีพร้อมเพย์อยู่ ต้องบอกก่อนว่าค่ายมือถือเขาสามารถนำแค่เบอร์มาขายใหม่ได้ แต่เขาไม่สามารถยกเลิกพร้อมเพย์กับธนาคารได้นะคะ เพราะกรณีการยกเลิกพร้อมเพย์มันเป็นธุรกรรมทางการเงิน เจ้าของพร้อมเพย์เจ้าของบัญชีเท่านั้นที่มีสิทธิ์ทำการยกเลิกค่ะ ก็กลายเป็นว่าพอหลังจากเราเข้าใจผิดคิดว่าเราใช้พร้อมเพย์นี้แล้ว เราก็เวลาแจ้งพร้อมเพย์ไป บางคนก็ชอบแจ้งแต่เบอร์ โดยที่ไม่ได้แจ้งชื่อบัญชีนะคะ เวลาคนโอนก็ให้พร้อมเพย์ฉันมาฉันก็โอนไปเลย ชื่อนามสกุลฉันก็ไม่ได้สนใจ กลายเป็นว่าโอนไปให้บัญชีใครก็ไม่รู้ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นกรณีโอนเงินผิดบัญชีนะคะ เดี๋ยวโอนเงินผิดบัญชีจะมีขั้นตอนอย่างไรแสงจะพูดถึงคลิปถัดไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขอพูดเรื่องพร้อมเพย์ก่อน ก็ วนกลับมาที่เรื่องพร้อมเพย์ของเรา ทีนี้ อยากให้เวลาที่เราแจ้งโอนเงินพร้อมเพย์ค่ะ ให้เราแจ้งชื่อบัญชีด้วย เขาจะได้ตรวจสอบชื่อนามสกุลว่าชื่อนามสกุลตรงไหมนะคะ ป้องกันการโอนเงินผิดบัญชีนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับกรณีการโอนเงินผิดบัญชีอ๋อแถมอีกเรื่องนึง สมมติว่าอย่างเช่นคุณไปกดเงิน ที่ตู้ ATM ช่วงเที่ยงคืน หรือเข้าไปดูเงินใน Internet Banking หรือแอปพลิเคชันบนมือถือช่วงเที่ยงคืน แล้ว ไม่เห็นไม่สามารถทำรายการได้ไม่เห็นยอดเงิน หรือถ้าทางแอปหรือ internet banking มันจะขึ้นว่า not available เฮ้ย เงินเราหายไปไหน เงินมันหายไปไหน ต้องบอกก่อนว่าเงินมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ด้วยความที่ธนาคารเขาจะรันระบบทุกๆเที่ยงคืนนะคะ หรืออาจจะมี จะรันระบบทุกๆเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณตี 2ถึงตี 3นะคะ รันระบบแต่ละครั้งก็ประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง รันระบบทำไม ต้องรันระบบค่ะ เพราะว่าบัญชีบางบัญชีเขามีการคิดดอกเบี้ยทุกวัน อย่างเช่น บัญชีฝากประจำนะคะ หรือออมทรัพย์แบบพิเศษบางตัวที่มีการคิดดอกเบี้ยทุกวัน หรือบัญชีหนี้สินอย่างเช่น สินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันเนี้ยเขาจะต้องคิดดอกเบี้ยทุกวัน ดอกเบี้ยเดินเป็นวัน ดังนั้นมันจะต้องมีการรันระบบทุกวันนะคะ เพื่อปรับปรุงระบบให้เป็นปัจจุบัน ก็เวลาไปทำรายการถ้าไม่เห็นยอดเงินไม่ต้องตกใจนะ เขารันระบบอยู่ รอก่อนครึ่งถึง1ชั่วโมง ถ้ามีความจำเป็นที่จะกดใช้เงินจริงๆ ก็ต้องรอนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ค่ะ คลิปถัดไปแสงจะพูดถึงกรณีฝากเงินเข้าเครื่องฝากอัตโนมัตินะคะ เครื่องนับเงินเรียบร้อยแล้ว สลิปเราก็ได้มาแล้ว แต่พอเราไปเช็คบัญชี เงินกลับไม่เข้าบัญชี <sighs> กลุ้มใจใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ต้องกลุ้มใจ เดี๋ยวจะแจ้งว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และมีวิธีการดำเนินการแบบไหน แต่ขออนุญาตเป็นคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาของแสงนะคะ สามารถกดติดตามกดถูกใจให้แสงได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย